สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ในพระอุโบสถของวัดพิชยญาติเขตธนบุรีนะครับ ในพระอุโบสถนี้ก็มีพระประธานชื่อว่าหลวงพ่อสมปรารถนา ข้างหน้าพระประธานจะมีพระองค์ย่อมลงมานะครับ เรียกว่าหลวงพ่อองค์ดำ นะครับ ต้องขอกราบนมัสการพระคุณเจ้านะครับ ท่านผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดนี้นะครับ ถามถึงที่มาที่ไปของหลวงพ่อองค์ดำครับ
เริ่มแรกสมเด็จพระเจ้าพี่ยาเธอ
ครับ
กรมพระนครสวรรค์วรพินิจ ท่านเป็นมัคคทายก ของวัดนี้เห็นว่ามีผู้เฒ่าผู้แก่ หรือผู้รู้ทั้งหลายท่านบอกว่า สายพระเนตรของพระประธานหลวงพ่อใหญ่เดินมาเพ่งเจ้าวาด
ครับ
ทำให้เกิดอาถรรพ์ขึ้นมาเจ้าวาดมักจะมีเรื่องอยู่บ่อยๆ ให้สร้าง ก่อแท่นชุกชีหรือฐานชุกชีออกมาใหม่เพื่อดัน
มองถึง
โต๊ะหมู่บูชานั่นให้พ้นสายพระเนตรพระประธานที่มาเพ่งเจ้าวาด
ครับ
สาเหตุที่เรียกหลวงพ่อดำก็เพราะเจ้าของของท่านนั้นท่านบอกว่าให้ขับสีเหลืองพระประธานไว้ต้องมีองค์ดำมาตัด
ครับ
และก็ทำให้พระประธานเป่งขึ้นเพราะนั้นเองที่เราเรียกแล้วหลวงพ่อดำแล้วเพราะเหตุนั้น ท่านที่มาในวัดนี้ บรรดา ผู้ที่มาทำบุญทั้งหลายนี่มักจะถามหาหลวงพ่อดำหายไปไหนแล้วท่านพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าวาดพระพรหมมุนีองค์ปัจจุบันนี้ท่านบอกว่าอยากให้
ครับ เป็นสีทอง
สีเสียสองเหมือนพระประธานเหมือนอย่างเดียวกันซะ
ครับ นี่คือที่มาที่ไปของ พระประธานแล้วก็ที่มาที่ไปของหลวงพ่อดำนะครับวันนี้รายการของเรานะครับก็ต้องลาตรงนี้แล้วพบกันใหม่คราวต่อไปครับสวัสดีครับ